สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเพจ Let Me Tell You Tarot นะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เรามีการเปลี่ยนชื่อเพจค่ะ จากเพจ Let Me Tell You Tarot เปลี่ยนเป็นดูดวงกับดาด้า สาเหตุที่เปลี่ยนน่ะหรอ เพราะว่าตัวเราอะนะ ชื่อดา แล้วก็ทุกคนจะเรียกเราว่าดาด้า เพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนตามหาเพจหรือว่าเจอเพจเราอะเขาก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ ดาดูเพจนี้หรือเปล่า เป็นเจ้าของเพจนี้หรือเปล่า ก็เลยคิดว่า ทำยังไงที่จะสื่อสารกับคนให้เข้าใจ แล้วก็รู้ว่าตัวเราเนี่ยดูในเพจนี้จริงๆ ก็เลยคิดว่าชื่อเรานี่แหละที่จะเป็นตัวสื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าดูดวงกับดาด้านะคะ ตามหาได้ในเพจ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ด้วย รวมทั้งถึงใน YouTube ด้วย ซึ่งจะเปลี่ยนเร็วๆนี้นะคะ โอเค มาในเรื่อง Pick a Card ของวันนี้ Pick a Card ในวันนี้คือ เราก็นั่งนึกๆเนาะว่า เอ๊ะ ปีที่แล้ววันนี้เราทำอะไรอยู่นะ แล้วปีหน้าล่ะ เราจะทำอะไรอยู่ในวันนี้ ก็เลยคิดหัวข้อ อ่ะ ปีที่แล้วเราไม่อยากรู้แหละ มันผ่านไปแล้วเนอะ แต่อยากรู้ว่าปีหน้าเราจะเป็นยังไงในวันนี้นะคะ ตัวตนเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเลือกไพ่ที่คุณชอบ หมายเลข 1-4 ไว้ในใจ ให้เวลาคิด 3 วินาที โอเค แล้วก็ไปดูเฉลยต่อไปนี้เลยค่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Devil Devil แปลว่าอะไร ซาตาน ตรงตัวเลยค่ะ ปีหน้าคุณเนี่ยจะมีความสามารถที่จะชักจูงคนอื่นนะคะ ให้เชื่อถือคุณได้ เพราะฉะนั้นไอการที่ชักจูงเชื่อถือเนี่ย คุณทำได้ทั้งสองเวนะ ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบ เพราะคุณดูน่าเชื่อถือ ดูน่าหลงไหล ดูน่าศรัทธา คนก็จะเชื่อถือคุณในเรื่องนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนำเสนอตัวคุณในแง่ที่ไม่ดี คนก็จะไปตามนั้น ถ้าเป็นแง่ดีล่ะ เอาพูดในแง่ดีก่อน ถ้าเป็นในแง่ดี อาทิเช่น คุณทำในเรื่องของ Marketing โฆษณาใช่ไหม เจ้าของสินค้ามาจ้างคุณทำในเรื่องของโฆษณาสักตัวหนึ่งสินค้าที่เขาอยากจะขายเนี่ย คุณก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่ว่า present ออกไปว่าสินค้าตัวนี้มันดูว้าว มันน่าซื้อ มันมีประโยชน์ มันสวย ทำให้คนอยากได้ แต่ถ้าเป็นในแง่ลบล่ะ แน่นอน แง่ลบ สินค้าที่ออกมาจริงๆมันไม่ดีหรอก แต่คุณก็ทำยังไงก็ได้ที่เพื่อที่จะขายมันออกไป ให้ เจ้านายทุนได้เงิน แล้วก็ตัวคุณก็ได้งานด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปีหน้าคุณมีเสน่ห์นะคะ คุณมีพลัง คุณก็ต้อง ใช้มันในแง่ที่ดี ตัวคุณสามารถเลือกได้นะ แง่ดีหรือแง่ไม่ดี แต่ว่าปีหน้า Devil เนี่ย พี่อยากให้มัน present ในแง่ดีจังเลย เพราะฉะนั้นปีนี้คุณอาจจะเตรียมตัวในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสื่อโฆษณาได้ ในเรื่องของ ศิลปะก็ถือว่าถ้าคุณเป็น Devil คุณก็จะทุ่มเทกับมันอย่างที่สุดอย่างเงี้ยก็ได้นะ ทำอะไรก็ได้ใน Devil ที่จะชักจูงคนให้หลงไหลให้เชื่อถือในสิ่งนั้นๆที่คุณทำอยู่นะคะขอให้โชคดีวันนี้ในปีหน้าเป็นนี้นะ มาค่ะมาถึงไพ่ใบที่2กันแล้วนะคะ ใครเลือกไพ่ใบที่2ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Tower โอ้ไพ่มันดูรุนแรงจังเลยจริงๆแล้วไพ่ Tower นะคะมันบ่งบอกถึงว่าตัวคุณในปีหน้าเนี่ย จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะเปลี่ยนจากเดิมๆสมมุติปีนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจเรื่อยอีเรื่อยเฉยแฉะอะไรก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีหน้าคุณจะเปลี่ยนเป็นขยันขันแข็ง ทำอะไรทำขึ้นมาทันทีหรือคุณจะคิดออกนอกกรอบปีนี้คุณคิดแบบนี้คิดตาม step เป็น traditional นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่าปีหน้าคุณจะคิดแบบ คิด1กระโดดไป10เลยคิดอะไรที่มันออกนอกกรอบนะคะ ทำให้แบบว่าคุณสามารถมีจินตนาการใหม่ๆก็ได้เนาะเป็นอย่างนี้ Tower แต่มันก็จะบ่งบอกว่าปีหน้าคุณก็จะเป็นคนใจร้อน เนาะปีหน้าใจร้อนปีหน้าอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนกระทันหันด้วย ย้ายบ้านก็ได้นะคะหรือว่าย้ายงานก็ได้ มีอุบัติเหตุกระทันหันก็ได้เนาะวันนี้ในปีหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบใหม่ๆหรือกระทันหันที่เรายังไม่ทันได้ตั้งตัวหรือไม่ทันได้คาดคิดอย่างเงี้ยเข้ามานะคะแต่คนเป็น Tower ในปีหน้าเนี่ยแนะนำว่าเปลี่ยนแปลงดีกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นปีนี้คุณทำอะไรอยู่ list มาเลยแล้ว เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นในปีหน้าให้มันเปลี่ยนไปเลยอะ จากที่เคยทำเดิมๆอะเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆปีนี้เป็นนักศึกษาปีหน้าออกไปเป็นคนทำงานอะอย่างนี้ได้หรือปีหน้า กำลังทำงานอยู่ออกไปเรียนต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนเป็น Tower เนี่ยไม่ใช่เป็นแง่ที่ไม่ดีอย่างเดียวนะหลายๆแง่ Tower ก็ดีเหมือนกันเปลี่ยนแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังเลยก็ได้แต่เปลี่ยนแล้วแย่ลงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ Tower โอเคค่ะมาถึงไพ่ใบที่3กันแล้วได้อัศวินเหรียญอัศวินเหรียญแปลว่าอะไรตัวเราในปีหน้านะคะตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะกำลังจะอยากลงทุนอยากมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกินเล่นเที่ยวเนี่ยอาจจะตัดไปละคุณจะมองหาว่าหางานอะไรดีหางานพิเศษหรืองานประจำหรืองานเสริมที่จะทำให้คุณมีสตางค์มากขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นคุณจะเริ่มคิดเรื่องทำนองนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัศวินอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าการตั้งตัวทำอะไรดี ปีนี้คุณอาจจะต้องคิดแล้วว่าถ้าเผื่อยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็เอ๊ะปีหน้าฉันจะมองหางานแบบไหนดีแล้วก็ไปเพิ่มทักษะ นั้นๆเพิ่มเติมนะคะคนที่ทำงานประจำก็อาจจะคิดว่างานเสริมหรืองานอดิเรกของเรา มันจะมีพอมีลู่ทางไหมที่สำคัญคือต้องเก็บเงินเพราะว่าอัศวินเหรียญมันก็บ่งบอกอีกว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องบัตรเครดิตที่หมุนเงินไม่ทันอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อว่า มาลงทุนในงานนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็แนะนำอีกอย่างนอกจากทักษะ skill ที่เราจะต้องเพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเงินที่จะต้องเก็บเงินไว้สักหน่อยเผื่อว่ามีการลงทุนสบช่องสบโอกาสเมื่อไหร่ก็จะได้ใช้ไม่ต้องไปหยิบยืมนะคะวันนี้ในปีหน้าคุณมีโอกาสหาความมั่นคงเพิ่มเติมในชีวิตมีโอกาสใช้ skill มีโอกาสใช้ทักษะหรือว่าขยายงานออกไปด้วยเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันให้ดีเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ไม่มีคำว่าสายไปนะคะลองดูสู้ๆมาค่ะไพ่ใบที่4ใบสุดท้ายในกองกันแล้วใครเลือกไพ่ใบนี้เอ่ย ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงว่าปีตัวตนของคุณในปีหน้าณเวลาเนี้ยคุณกำลังนั่งฝันนะคะนั่งเท้าคางฝันอยู่อะว่าฉันอยากเป็นคุณหมอฉันอยากเป็นนักเขียนฉันอยากเป็นดาราฉันอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นนู่นเป็นนี่เต็มไปหมดเลยแต่คุณไม่ได้ลงมือทำมาค่ะมันได้แต่เป็น daydream เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นนักฝันค่ะในปีหน้านี้เพราะฉะนั้นทำยังไงอะ ที่ความฝันมันจะเป็นจริงก็ต้องลงมือทำถูกไหมคุณอยากเป็นพยาบาลทำยังไงต้องไปเรียนต้องไปฝึกอาชีพต้องไปหาข้อมูลสิทำไงจึงเป็นพยาบาลได้แล้วก็ลงมือทำซะเพื่อให้ความฝันมันเป็นจริงการมีความฝันก็ดีนะแต่ความฝันแล้วไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็จะได้เป็นแค่ฝันเท่านั้นเองอะค่ะมันนักฝันในปีหน้าปีนี้คิดไว้ก่อนเลยว่าคุณอยากทำอะไร ตอนนี้อาจจะยังคิดไม่ออกก็ได้แต่ในปีหน้าต้องเตือนตัวเองว่าเราจะเป็นแค่นักฝันไม่ได้นะเราต้องทำฝันให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะเอาใจช่วยของคนเป็นนักฝันในปีหน้าเราจบกันแล้วสำหรับไพ่4ใบนะคะวันนี้ในปีหน้าของเราจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็รอติดตาม EP ต่อไปนะคะว่าพี่ดาจะพาไปดูเรื่องอะไรหรือพาไปเล่นเรื่องพลิกอากาศในเรื่องอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ